การกวายปรนิญญีค่ะเจ้าหน้าที่จากเว็บไซต์รับบ้านเกิดกคอมนะคะวันนี้เราลงพื้นที่อยู่ที่บ้านบางกระน้อยนะคะอำเภอบางกระทุ่งจังหวัดที่ณุโลกต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของการเข้ามาที่นี่กับทางด้านของเกษตร,รษสมเ็จรับบ้านเกิดสวัสดีค่ะพี่สมพงศ์อ้นชาวนานะคะเป็นเกษตร,รษกรสมเรับบ้านเกิดปี5 1าหน่านะคะแล้วก็ต่อยอดมีสมาชิกของเราด้วยนะคะกับพี่สนองถึงใหม่นะคะนะคะวันนี้เนาะ,ะทั้งคู่บอกว่ายินดี ถ่ายทอดข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์เราก็เจอเกี่ยวกับเรื่องอะไรพี่การทําหัวเชื้อปุ๋ยเพื่อที่จะไปขยายลงพื้นนาเราหรือว่าสามดินที่ไม่ค่อยดีเขาเรียกว่าสูตรอะไรเป็นหัวเชื้อล้วใช้คําว่าหัวเชื้อจอมปลวกหมวกเชื้อจอมปลวกมีอะไรบ้างอย่างไรบ้างเดี๋ยวให้ทั้งคู่แนะนําแล้วกันค่ะเดี๋ยวให้ท่านหนออมทุกคนแนะนําอันนี้นะครับเป็นดินปุ๋ยไผ่ครับ ที่นามาจากขุยไผ่แล้วคุณมาจากรากไผ่นะครับนี่ดินขุยไผ่นะครับดินขุยไผ่ครับใช้อัตราส่วนอัตราส่วนหนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโลแล้วก็ดินจอมโปวกค่ะดินจอมโป่งนะครับโปวกนี้นะครับหนึ่งกิโลครับนำมาเอาบดครับนำมาาบดแล้วก็ชั่งครับหงกิโลครับแล้วก็อันนี้ดิน ลากข้าวครับดินลากข้าวจินลากข้าวนี่คือไปเอามาจากในลากข้าวจากที่ลมลมของนาใกายๆแล้วเอาในในแปลงนาแปเรนที่เป็นลมลมเพราะว่ามันจะเกิดการทับถมของฟางข้าวของลากข้าวที่ินที่มันสมบูรณ์ในนาสมบูรณ์ู่ในะจากแล้วมีตัวไหนต่อเอ่ยแล้วนี่อาหารไก่เล็กครับคือแทนโปรตีนแทนถั่วเหลืองต่างๆนะครับาดถั่วเหลืองก็คือเราต้องการจะใช้ไอ้ที่มันมีโปรตีนสูงๆใช่ครับเนี้ยไม่ว่าจะเป็นอาหารไก่หรือว่าอาหารหมูที่มีโปรตีน ประมาณประมาณสามสิบหกเปอร์เซ็นสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้ล้ำอ่อนครับล้ำอ่อนครับน้ำ,ำอ,อ,อนน่อนค่ะแั้วน้ำน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทราย<ต>นะคะใช้เท่าไหร่คะ ทุกอย่างอย่างละหนึ่งกิโลหมดเลยไหมคะยกเว้นกับแป้งขมากับแป้งขมากับนมเปรี้ยวเียวแป้งขมากใช้เยอะไหมคะประมาณใช้ประมาณสองห่อหรือว่าสองห่อประมาณสามขีดนะครับประมาณสองถึงสามขีดแล้วก็นมเปรี้ยวหนึ่งขวดนมเปรี้ยวหนึ่งขวดยี่ห้ออะไรก็ได้นะที่มีจุลินทรีย์ครับแล้วก็นำทุกอย่างมารวมกันเอาผสมรวมกันเลยทุกอย่างต้องผสมรวมกันเลยครับ ใช่ได้ความพื้นประมาณ60พอปั้นก่อนได้อ,อ๋อปั้นนี้เป็นลูกเหมือนบอลเป็นลูกบอลเลยใช่ครับเหมือนจูลินซีอเอ็มที่มันเป็นบอลนั่น,นเลยครับคล้ายๆกัน,นครับนันเลยคะครับผมอันนี้เลยไหมคะแับแตกเลยชักเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะหอมครับโอเคทีนี้วิธีการใช้ล่ะคะวิธีการใช้นะค,ครับอันนี้เป็นหัวเชื้อ สามารถนำไปเป็นก่อนนี้นะครับไปฝังในดินฝังในดินนะครับประมาณมิตรดูกนะครับ<ช>ระยะทางเม็ดหนึ่งเม็ดนึงนะครับเป็นระยะระยะทิ้งระยะเม็ดหนึ่งต่อหนึ่งลูกใช่ครับใช่ ตามตามดินที่มันแข็งเป็นดานครับดินที่แข็งที่ดานมันก็จะบำรุงดินด้วยได้บำรุงดินด้วยสามารถใช้ได้กับพืชหรือข้าวได้ทุกชนิดไหมคะหรือว่าได้<ล>ได้หมดทุกชนิดเลยครับแต่ว่าอันเนี้ยจะไปเน้นตรงที่ว่ามันจะไปช่วยทําให้ดินร่วนซุยค,คือทําให้ดินสมบูรณ์ดีจากดินดินดานดินทรายดินที่มันแข็งเราไปฝังไว้พอฝนตกลงมามันก็จะ ขยายตัวออกไปเพราะมีจุลินทรีย์ที่ฝังตัวอยู่ในก้อนนี้อันนี้คือได้ผลแน่นอนเพราะว่าเราใช้เป็นดูใช่คัะนะคะและนี่ก็คือในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์นะคะหัวเชื้อจอมปกวกนะคะที่ที่บ้านบางกะน้อยได้ใช้และก็ได้ผลด้วยกับเกษตรสมัยรักบ้านเกิดของเรารวมไปถึงสมาชิกด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆที่ให้เกียรติแล้วก็นําข้อมูลมาฝากกับทางเว็บไซต์รักบ้านเกิดทั้งสามคนเราทั้งหมดนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วละค่ะสวัสดีค่ะ 嗯。